สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาในรายการโหราหาหุ้นทางช่องตักกศิลาโหราชาแนลรู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกันสามช่วงเวลา ช่วงเวลาที่หนึ่งเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในช่วงแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขห้า หมายเลขสี่ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขแปด สาม หมายเลขแปด และหมายเลขสอง เป็นหกตัวเลขที่ได้ใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก ห้าสี่ ห้าสาม และห้าสอง เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสาม หมายเลขหก หมายเลขสอง หมายเลขแปด หมายเลขสี่ และหมายเลขเจ็ด เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรกสามหก สามสอง และสามแปด เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา จะมีด้วยกันห้าหมายเลข หมายเลขแรกหมายเลขสี่ หมายเลขสอง หมายเลขแปด หมายเลขห้า และหมายเลขศูนย์ เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ ไปจับคู่ไปผสมหรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ คู่แรกสี่สอง และสี่แปด เป็นสองคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการเจาะตัวเลขในแต่ละหุ้น ของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลขในช่วงนั้นๆให้อีกด้วย สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนงและยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรี เพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวันกับรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทั้งผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นประจำวัน ของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลิศชั้นสูง โดยท่านที่สนใจ ติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ